สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สบายๆนะครับ มื้อนี้กสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกหนึ่งพิธีกรรมนะครับทางไสยศาสตร์นะครับ
เออล่ะ
เป็นพิธีกรรมอิหยังก็เพิ่นว่าพิธีกรรมอิหยังก็ ถอนของบ่ครับ
เออเอาคุณไสคือออก
ถอนคุณไสยออก เป็นการถอนแบบว่าถอนออกจากที่เฮี้ยนที่ซ่านที่ว่าเพิ่นฝังไว้ในดิน สิพาไปหาพ่อหมอที่เพิ่นมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวสิพาเพิ่นมาถอนของ ครับตอนนี้ ก็มาถึงบ้านของ พ่อหมอแล้วนะครับ ที่เพิ่นเอิ้นว่าปู่นาคนะครับ ที่ว่าสิไปเฮ็ดพิธีกรรมไปถอดของ เล่นของใส่อยู่ในพื้นที่บ้านอยู่ในในบ้านเพิ่นสิไปถอดเอาของออกจั่งใดนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งกัน นะครับทุกคนครับหลังจากว่างหันนะครับ ที่ไปรับปู่นาคมาแล้วนะครับ ติดตามไปพร้อมๆกันครับ อันด้วยนะเสมหะขยมังกริเสมนะด้วยเถิดจ้า
เจ้าที่เปิดทางเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ลงมาเฮือนเจ้าของบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นละบ่แม่นวันละ
โอบันตันเดเสเสปตเลสนังคตเลสนะโกบัลลคาสะเจสะเจสะเจบะกะละคตโรคุสินังเอวะกะสะคตะกุเจกุสะปะปะละคตเลสอินังบัลละคตเลกุบานังคติสิวิติอิติสุปะเสโกสะบะกะเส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 ยบะกะ โอ้ยมาซะมาซะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
ทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าขอองค์ท้าวพญาคราชสัมมาคราชผู้เตรียมในสังขารลูกหลานทั้งหลายขอบังเกิดด้วยณนาคราชสัมมาเทวนะพุทธบาทจางเทมหาอริยสัมมณะทั้งหลายณบัดนี้ องค์ท้าวพญานาโคผู้ไร้ผีสางผู้ไร้มารทั้งหลายขออนุญาตเทวนะภูมิที่ภูมิบ้านภูมิแดนนสถานแห่งนี้ปู่ย่าตายายองค์มะนะคารยะสัมมานาด้วยณบัดนี้ขออัญเชิญเทพเทวานาคราชผู้กษัตริย์มหากษัตริย์ นาคราชกษัตริย์ผู้อัญเชิญด้วยเถิดช่วยลูกหลานจงมาเกิดณเบจาสัมมะปุวกาสัมมะเทวดาด้วยเถิด
ข้างในตะข้างในแก้บวขึ้น อัน ที่มดอ่ะว่า
เอออันแต่ว่า
เขาควรขนาดนี้
เต็ม เที่ยว
นะ
ปั่น
เราเทพเทวดา
เทพเทวดา
อินพรหม ยมกา โลกบาลทั้งสี่
โลกบาลทั้ง
เลยสัมหาเทียมไทยวนะด้วยสาธุ
อันนี้สงตัวในเว่านี่เดี๋ยวจะไปซีถวายผู้ผู้คุณเล็กผู้ดำผู้เข้าใจเรียบร้อย
เดี๋ยวเข้ามากระโปงแล้วมันเข้าตู้
กูช่วยสู้ซ้ำไหนกูดึงลูกดึงลานดึงพี่ หน้ามามาซอย
แต่ว่านาทิตาเตาหะสัมมานาอริยเทวนาคราสัมมาบุตโธมังคาวนาเทติติตาวานาคายโยนาเปิดเปิดมหาเปิดเทวนาธรณีสัมปนาธรณี
ไปเจอมันเข้าพรรษาเลย
สัมมังเทวนาอุวจาสัมมหามังเทวนาขเยเทมหาพุทธมังเทมหาด้วยเถิด กูจะไปวานนี่ลูกเอ้ย
มันบ่เสียมันสงสัยอยู่
ว่ามันมันจริงบ่
เปิดหูเปิดตาเปิดเนตรเขาเอาเนตรหู
เออ
เอามือหูนะ
เคยเห็น
หูเปิดตา
อะไร
นี่ข้างนะ
ตำ
วะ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 
ไปไม่ไม่อันนี้มันไม่นี่
โอ้
แสนไปอยู่ข้างใน
เอาไปพูด
นั่นแหละ
มา
เดี๋ยวสิพาให้เบิ้ง
ได้เลย
จูจักเป็นเฮ้ย
เจ้าว่าบืน
จูจักเยอะแต่หมอ
ทิ้งทิ้งเลิก
เดี๋ยวสิพาให้เบิ้งดอก
เดี๋ยวเขาพาให้
โพ่นผู้วิจัย ตามไม่น้องว่าต้องบอกเขา
เบิ่งปาดให้เบิ่งที่มันยังอยู่หัน
กุมไว้กันนะ
น้องตีว่าเห็ดบอกเขาเอา
ต่อยาต่อยา
ตัวยาตัวยายาดำอุ้ย
ไม่บ่ให้เว้ายาสูบ
ต่อยา
เออ
มีหมองเดียวหนูบ่ครูเอ้ยเบิดแล้วบ่ค่ะครูว่าแนวบ่ดี
เรา
กัน
เออ
มีแพทย์มาแต่ไทย
แต่ว่าไผบ่เชื่อก็จะลบหลู่ เรื่องพันนี้ไผบ่เชื่อไผบ่จักเนาะ
เอาหินมาผู้ที่บ้านผู้ที่สว่างให้ผู้ที่แบ่งเขตแบ่งแดนเอา
ไหมไหม
เอาหินกองกอง
ตั้งผุนมาน้ำไม่ใช่ผี
ไหมก็
กองเอานี่กอง
เอามาเอามา
โคนโคนกอง
อืมเอาหินทั้งผุนมา
ทางคุณน้ำ ทางคุณน้ำลูกกวาดเลย
กินแต่พุ่นน้
อืมเอาทั้งผุนมาเอาทั้งนี้มา
บ่บ่นี่เอาดินนี่น้ำเพิ่นเว้าดินเฮานี่
ดินไงดินเฮือนในมี
ดินเฮือนสาวมะนี่
ผู้ที่แบ่งเขตแบ่งแดนให้
สิให้มันไปยังคุณ
มันเป็นอย่างเป็นของบ่ครับ
เขตไผเขตมัน
โอ้โอ้ได้ลูกกวาดนะ
โอเค
กระดูกบ่ปู
ำกระดูกเกี่ยวว่า
เออ เพิ่นสองเส้นเพิ่น
อืม
เออ
มันพอสิอ้อมขี้เหล็กอยู่ฮะ
เออเพิ่นสาม
ห้ามจะอ้อมที่เล็กโลด
อืมเพิ่น
ได้จะมินได้ฟาซัง
บ่
เอาหลายๆคนนี่เต็มหมด
ปัดทง
เต็มคู่เอาอย่างน้อยเทะ
คุกนี่
กวาดเอาละกวาดเอา
เศษกระดูก
พี่กวาดเอาตำหั่นเลยฮะ
ตาบ่ดี
สายตาไม่ดี แม่ขยาย
กระดูก
อืมบ่แม่นกระดูกกระดูกคนพุ่น
กระดูกผีไตโหง
ตาย มันกระดูกเป็ดกระดูกไก่กระดูกคน
กระดูกเนาะ
กระดูกตายโหงกระดูก
บ่แม่นผู้เฒ่าได้กระดูกยังขาวเลยเนาะกระดูกเด็กน้อยเลยเนาะขาวเลยกระดูกขาวบ่ดำ
นี่ กระดูกโครงสร้างผีนางเก็บนั่นแหละ
แม่นไหนเจ็บส่ง
อืมกระดูกโครงสร้าง
เห็นบ่นี่
มันสิเจ็บ
นั่น
ขาว
ส่งนี่
โอ้ยอยากอ้อมกับบ่พออ้อมเนาะ
อืม
เอาพริกเอาเกลือมาใส่
ใส่หม้อนี่พริกกับเกลือพริกกับเกลือ
ห้ามมึงขึ้นเอามาเพชรเฮาเห็นบ่ฮะถุงมักใหญ่
นะโมตัสสะภะคะวะ
แม่กี่เดมปีจะ
แม่
โตอะ
ไร
นั่นเด้ก็เตรียมมาให้แล้ว
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
มักน้อยได้นี่บ่ได้พอเด้
เมื่อกี้ก็มาไล่อีปะปึ๊กเจ้า
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภาวนา
เกลือกับ
เกลือ
เทวนานาโคอุปคาสัมมังเท
เกลือก็มีกระยามัน
เรียกยามันก็ใส่แต่
วนาผีเจ้าเจ้าหวยลงนาอริโย
เอา
เออ
สัมมังภาวนา
พริกเผาเกลือคือ
ได้
เตยา
เอาเว้านี่นะ
หินหินนี่นะเด็กบอก
ขอบารมาติแมงขีรมนาอริยสัมมนังกโยวนาอริยสิมนังกโยวนาสัมมังภาวนาเทริยสิมนังกโยวนาทั้งหลายขอบังเกิดสัมมาเทวนานาคราชสัมมาคราชเสวนา
อย่าเอาตัวมันออกเอาแต่หินเล็กๆใส่ เว้ากัน
หาฟืนดังไฟกบนะจ๊ะ ดังมองแรงข้างนอกองข้างใน
ไฟเสียนไฟเฮาบ่อึดหันบุกมาโลด
ภาวนาทั้งหลายด้วยเถิด ต้มน้ำคือมินให้หลานสารเด้อบ่เกินสามวัน
จุดอยู่นี่เลยนี่เอากลางถนนนี่โลด ครับมันมามันก็ได้
ครับ อันนี้เผาของนะ
อืม
อันนี้ของที่เพื่อนพาออกมาจากไอ้
เออเคยออกมาจากหมกมกเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อที่เป็นกลมๆมาหันนะครับ
อืม
เผาพริก
กิน
ใส่พริกใส่เกลือ
อืม
คิดตูนเขาเลือกให้เอามักตัวไหน
การเผาของกลับไปหาคนที่เขาเฮ็ดใส่นะครับ
กี่โอ้ยจะค่อยเราจะ มันมักทันเป็นต้น
อันนี้ครับทุกคนครับหลังจากที่ได้ของมาแล้วนะครับ ปูพ่อหมอนี่เพิ่นก็ทำการ แกะยางออกแกะออกเรียบร้อย เบื้องทางในแบบเป็นกระดูกนะครับก็เลยมีการได้เอาของที่ได้เนี่ยเอามาเผาพริกเผาเกลือ เผาเพื่อให้ของที่ คนเฮ็ดมาใส่เนี่ยได้กลับไปหา หาคนที่เฮ็ดมานะครับ นี่ครับกำลังเผาอยู่ข้างหลังครับ เผานี่ก็ต้องเผานอกบ้านนะครับเผาออกนอกบริเวณบ้านเราอย่าให้ควันเนี่ย ควันไฟเนี่ยเข้าไปในบ้านเพิ่นแบบเผาให้มันพัดออกไปข้างนอก ครับนี่เป็นความเชื่อนะครับของ ชาวบ้านนะครับที่ เป็นนับถือ นะครับเรื่อง แนวนี้ความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ไม่
นะครับ
ไม่ถ้วยก่อน
นี่ก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาแตะโดน
แน่กะนี้แน่ๆเลยกูกับพลาสติกอยู่ได้เลยแบบนี้รถจัดแป๊บเดียวแล้วใหม่ชั่วโมงนี่ไปหาหกชั่วโมงสิดับบ่อยู่เว้านี่
ของ ชาวบ้านนะครับที่เพิ่นมาเฮ็ดแล้วมันก็แก้ไข เรื่องต่างๆได้ นะครับ
ในจานนี่
ไปเบิ่งนำกันครับกับพิธีการ ไล่ของถอดของ นะ
น้อยนี่ของคนเราคนในคำรอนี่คือครับคือ
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวสิเฮ็ดพุ่นล่ะ
อ๋อ